สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาอัปเดต นิกกี้ อาการของนิกกี้ก็เวลามันหิวข้าวจะเป็นจั่งใดพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน อาการของนิกกี้เวลาหิวข้าวจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Have to wait, have to wait. ชวนนิกกี้กันดิฉัน ชวนนิกกี้ หืม ชวนนิกกี้อ่ะ นี่นิกกี้ นี่นิกกี้โอ้ good very good boy นะ หน่อยอ่ะ come มา faster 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 เบิ่งพี่น้องเบิ่งมันกิน ดูนิกกี้กินข้าวนะคะ ดูนิกกี้กินข้าว กินอย่างรวดเร็วเลยค่ะ กินอย่างรวดเร็วเลย ค่อยๆกินก็ได้ลูก หนูค่อยๆกินก็ได้นะคะ มันพี่น้องมันกิน นิกกี้ตอนนี้กินเก่งมากค่ะ กินข้าวเก่งมาก นั่นหมาน้อย นั่นหมาน้อย นี่นิกกี้ นิกกี้อันหมาน้อย ใครจะหมดก่อนกัน ใครจะหมดก่อนกันดู อันกินข้าวดีดีหมาตัวนี้พี่น้องหมาน้อยตัวนี้ กินข้าวดีดีเออ เฮ็ดงานก็บ่เป็นเด้มันน่ะนะกินข้าวพุ่นน่ะ มึงพี่น้องใกล้สิหมดแล้ว Come come เนี่ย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  come เนี่ยเนี่ย come เนี่ยเนี่ย พี่น้องมันกิน หมดแล้วพี่น้องแป๊บเดียวหมดแล้ว มันสิไปแย่งพุ่นเด้อบัดมันสิไปแย่งตัวนั้นเด้อบัดพี่น้อง มันกินพุ่นน่ะ เป็นตาเลี้ยงมันอยู่มันกินข้าวดีบัดนี้ เป็นตาเลี้ยงมันอยู่ เลี้ยงไว้พอได้เฝ้าบ้าน หมดแล้วใช่ไหมคะ You ready finish? You ready finish? ฮะโอเค Good boy หมดแล้วพี่น้องมันสิลามไปหาตัวหุ่นนะมัน ดูมันจะลามไปหาตัวนั้นนะ คุณนายคุณนายก็ เอ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่น่า นั่งพี่น้องแปลนจานเลยมัน เดี๋ยวมันจะไปแย่งตัวนั้น มันก็ไปแย่งตัวนั้นละนิสัยไม่ดี Finish go drink water ไป Go drink water. Go drink water อ่ะ Go drink water ไป มามามา มา อันนี้กี่ go drink water ไป ไป baby you finish already, right? You ready finish? You ready finish? You finish, you go drink water, huh? Okay? Okay, good boy. Is good boy? Is Nikki very good boy? Nikki very good boy. Nikki good boy. Huh? พอแล้วลูกมันหมดแล้ว มันหมดแล้วค่ะ มันหมดแล้ว ไปกินน้ำ ไปกวนเขาสิ อย่าไปกวนเขาสิให้เขากินก่อน หนูกินอิ่มแล้วหนูกินหมดแล้วอย่าไปกวนเขาสิลูกนิกกี้อย่าไปกวนเขานิกกี้น่ะ พอแล้วพอแล้ว ให้มาน้อยกินเดี๋ยวก่อน กำมา น้องมันไปกวนเขาพี่น้อง ดูมันไปกวนเขา ไปกวนเขาจะกินกับเขา บนบนบน น้องมาดมัน ดูมาดนาง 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 ไปกวนเขาพอได้เล็มน้ำเขา ไปกวนเขาพอได้เล็มน้ำเขา ไปดึงพาเขาไปดึงอัน พารองกินเขา ผ้ารอง ไม่ให้กันลื่น ไม่ให้ข้าวลื่น จานข้าวลื่น มองพี่น้องมองมันไปกวนเขา มันไปกวนเขานะคะมองมัน มองมันมองมันมามัน
ஒரே நாள் 98 பேர். COVID-19 ஒரே நாள் 98 பேர்.
ตอนนั้นก็บ่กล้าไปกินน้ำย่านนิกกี้ไปร้อยกินเขาพี่น้องมองมันมองมันมันไปร้อยกินเขาแล้วไปร้อยกินเขาแล้วนั่นนั่นนิกกี้ พอแล้วนะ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  พอแล้วนะ พอแล้วนะพอแล้วนะ พอแล้วพอแล้ว